พอเราหยุดยาตัวคอเลสเตอรอลยิ่งสูงวิ่งเกิน300ขึ้นไปแต่พอเรากินอยู่ตลอดก็ยังแตะอยู่ที่250ซึ่งเกินจากเกณฑ์เยอะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดพบคุณหมอ สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจ Facebook Line หรือเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะจะมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูงค่ะ
หลังจากได้รับการรักษาจาก Health Focus Clinic มา 6 สัปดาห์แล้ว อาการเป็นอย่างไรบ้างคะ
เป็นที่พอใจมากเลยค่ะคือก็แปลกใจนะคะจากที่เราเชื่อมั่นว่าเราทานยาลดไขมันเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วโดยที่เราไม่คิดว่ามันมีทางเลือกอื่นที่ปลอดภัยแล้วก็ช่วยได้เยอะมากค่ะ ซึ่งเรากินยาไขมันมาระยะนานมากพอเราหยุดยาตัวคอเลสเตอรอลยิ่งสูงวิ่งเกิน300ขึ้นไปแต่พอเรากินอยู่ตลอดก็ยังแตะอยู่ที่250ซึ่งเกินจากเกณฑ์เยอะอาทิตย์หนึ่งเรากินวันละ40มิลลิกรัมกินทั้งหมด7วันไม่ได้หยุด ไขมันก็ยังอยู่เท่าเดิมแต่ตอนนี้มารักษาที่คลินิกคุณหมอให้ทานลดเหลือแค่3วันคืออาทิตย์หนึ่งให้ทานเฉพาะจันทร์พุธศุกร์ลดยาเหลือแค่20มิลลิกรัมต่อ1วันมาระยะ4สัปดาห์แล้วก็ลองมาเจาะเลือดดูและให้วิตามินที่คุณหมอจัดให้แทนยาลดไขมันก็ได้ผลเป็นที่พอใจมากค่ะ
มีคำแนะนำอะไรที่อยากบอกต่อกับคนที่มีปัญหาสุขภาพเดียวกันบ้างคะ
อยากให้คนที่มีปัญหาเหมือนคุณแม่เนี่ยอยากให้มาคลินิกที่นี่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งมาลองดูค่ะคุณแม่ก็มาลองดูเพราะว่าลูกสาวเนี่ยแนะนำมานานมากแล้วแต่คุณแม่ก็เชื่อว่าเอ๊ะเรากินยาลดไขมันแล้วมันก็โอเคแล้วอ่ะจะรักษาทางอื่นมันจะได้ผลเหรอลองมาเอาไม่เป็นไรดีกว่าไม่ลองมาลองตามลูกสาวลูกสาวก็เป็นด็อกเตอร์ค่ะจบไปทางด้านเภสัชลูกสาวบอกเชื่อลูกเถอะสักครั้งหนึ่งก็เลยมาค่ะ